สวยมาก สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube สมบัติดั้มซิ่งนะครับพี่น้อง เอามื่อนี้มาเบิ่งทีมงานรถล้อรถ ซิ่งซิ่งแต่งซิ่งแต่งสวยพี่น้อง อยู่ทางอำเภอเสรภูมิเฮานะครับตำบลนาเมือง ทีมงาน ปอเจริญทรัพย์นะครับ ลงงานทางบ้านนาเมืองนะครับมื่อนี้ทีมงานปอเจริญทรัพย์ หรือว่า รถดั้มซิ่งเมืองไพรนะครับ นำทีมงานโดยอาจารย์อนุสรณ์หลีขมงนะครับ เมื่อนี้เพิ่นเป็นโชเฟอร์เองครับเฒ่าแก่ครับเองเลยนะครับ สำหรับปอเจริญทรัพย์ เป็นรถห้างนี่ราคาอยากแพงจะน้อยพี่น้องสำหรับเจ้าแม็กท็อกนี่ แต่ว่าก็ใส่ไปเถอะครับ รถใหม่ เป็นรถ ห้างรถประกอบในไทยเฮานะครับรถบริษัท210แรงม้า อายุกับเจ้าโกเบ120มักที่ขีดหนึ่งพี่น้อง เครื่องยนต์4สูบ Direct Injection Turbo นะครับ ให้แรงมาอยู่ที่85แรงมานะครับ ไปแล้วครับ แม็กท็อป สุดยอดเลยพี่น้อง เทิงรอเทิงงาม เทิงเท่ เทิงแรงพี่น้อง สำหรับเจ้าแม็กท็อก เอา175แรงมาครับ ป๋าหำ <laughs> ล็อกกี้นะครับตัวเดี6 BD 1 ฤทธิ์น้อยดั้มซิ่งนะครับหรือว่าเสียคอบล่านี่175แรงมานะครับไม่กล้า โอ้บ่เห็นหยังดอกพี่น้อง เห็นตั้งแต่อัน ควนเนาะครับ นั่น ดีแต่ว่ามีลมจักหน่อยพี่น้อง แล่นกันบ่ไกลดอกครับ ประมาณบ่ถึงกิโลดอกพี่น้อง ไปเทนะครับ อยู่ทางบ้านนาเมืองตำบลนาเมืองอำเภอเสรภูมิจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับพี่น้องมื้อนี้ แดดฮ้อนแห้งแล้งพี่น้องดินไงทวนๆครับ เอา ไปแล้วครับปลาหำ ล็อกกี้ เอาฤทธิ์น้อยดั้มซิ่งครับ175แรงมากินตาลการยางเนาะครับ ลูกไส้เสียคอบล่าเนาะครับ ลีดน้อย เสียคอบล่านี่ บ่อยู่เนาะครับ ไป เป็นเถ่าแก่ทาง กรุงเทพเนาะครับ น่าจะ อีกเหลืออีกว่าจักเที่ยวพี่น้องเบื้องแล้วเพราะว่าเสียปริกนี่ ไปจอดรถดำไว้แล้ว เอา รีดน้อยนะครับ โอ้ ไอ้กุ๊บ โอ้ยบ่เห็นอย่างพี่น้องเอ้ย เห็นอย่างน้อรีดน้อยนะ เบิดบ่หำ
บ่รู้จักหม้องลงหรอกครับ
ต้องรอไผ
ถามผู้กูกัน
ว่า
ครับ
นี่ครับ ยิ้มแน่ยิ้มแน่นั่น ริดน้อยนะครับนี่ริดน้อยดัมซิ่งเหลือหลายป่ะนี่เหลือจักเที่ยว
อันไหนครับ
เหลือจักเที่ยว
นี่บ่
แมน
ก็สิเอาไว้ส่ำนี้ก่อนนะครับเพราะว่ามันสิได้มื้ออื่นสิได้ย้ายไปมุดสระอยู่
อ๋อ
สิเหลือส่ำนี้นะครับเบิ่นหม้องลงก็สิย้ายรถนั่นแหละ
ครับ มืออนไปขุดสารบ่มืออน
ครับครับ
เอาไปเททั้งไหนเนาะปลาหำ รถรอรถแรงพี่น้อง 165แรงมาครับ นี่ แรง ไงครบเลยพี่น้อง เอาดีก้าครับเสียทักดั้มซิ่ง ทีมงานนี่ใส่แต่รถล้อๆพี่น้อง อันรถบ่ล้อเพิ่นบ่อยากให้มาแล่นน้ำเด้อ แต่งให้ล้อๆเด้อครับรถ <laughs> น่าจะย้ายรถนะครับ เพราะว่ามื้ออื่นเพิ่นมีงานขุดสระเนาะครับมื้ออื่น โอ้ว่าไงคักไงแน่ครับพี่น้องเอ้ย สมว่าแห้งว่าแรงเนาะครับ อาจารย์อนุสรณ์เนี่ยเล่า สุดยอดเลยครับ หัวขาวเบิดเล่าก็ได้ แอร์มีอยู่เลยครับแต่ว่าเราบ่เปิดนะครับ คันเปิดแอร์เนี่ยก็ความร้อนขึ้นหลายว่าซั่นก็เลยบ่อยากเปิด ไปแล้วพี่น้อง195นะครับ เสียทัก ตัวนี้มาแต่ อูหลานกำนันสุดเนาะครับ ตัวนี้เป็นเมกาตอนเดียวนะครับพี่น้อง อู่สอการช่าง เวท รถคันนั้นจักแรงอ่ะ เมกา ความมันเร็ว210 210พี่น้อง ถาม นิดหน่อยว่า เป็น210แรงมานะครับ เป็นความมันเร็วพี่น้องสำหรับตัวนี้ แจ่มครับรถห่างพี่น้อง สวย เจ้าแม็กท็อกแม็กท็อก เกียร์อีตันนะครับตัวนี้ MZW6P เฟืองท้ายนี่บ่แน่ใจครับ ต้องไปเบิ้งเพจพี่น้องจังสีหูจักว่ารอบซ่าหรือรอบเร็วนะครับ สำหรับเกียร์เฟืองท้ายของเพิ่นนี่ เอาไปแล้วพี่น้อง รถรอ โอ้ <laughs> ไงกบเลยพี่น้องเอ้ย FRR ครับ210แรงม้านะครับ CHK1 TCS หรือว่าโรโบคอปนะครับ ไงกบเทียบพี่น้องเอ้ย ไปแล้วครับ เบื้องแลนนี่น่าจะเป็นเฟื่องเร็วพี่น้องนะครับการออกโตหรือว่า แลนนี่ น่าจะเป็นเฟื่องเร็วนะครับเบื้องแล้ว ปิดท้ายด้วยเจ้ายักษ์เขียวครับ เสียปลิกดัมซิ่งนะครับเป็นรถเขาแก่นะครับ175แรงม้านะครับตัวนี้ JO7C อินตานการยางเป็นผู้จัดผู้สร้างมานะครับ นี่เสียปิกนี่จัดเต็มครับสำหรับเจ้า ยักษ์เขียวตัวนี้ กระจกหน้าซาหรือว่าหมวกหรือว่าไฟนะครับ แคปเลดนาเลดนะครับปังตอกะเลดพี่น้อง จัดเต็มเลยครับ สำหรับวันนี้ลากันสักนี้ละพี่น้องขอให้พ่อแม่พี่น้องมีความสุขความเจริญพี่น้อง คิดอย่างกระสมความมุ่งมั่นปรารถนานะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าจะกลับมาพบมาพ้อกับทีมงานของเฮากันไหมนะครับ สำหรับมื้อนี้คลิปนี้ก็ ลากันสักนี้แหละครับ สวัสดีครับ